กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้ผมจะมารีเซ็ตร้านค้าปลุกพลังหาวัสดุอุปกรณ์แดงให้อุจิยาสุในการอัพจากสี่ดาวขึ้นห้าดาวนะครับ ตอนนี้ก็ อุจิยาสุสี่ดาวเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเราขาดตัวแค่ตัวนี้อุปกรณ์แดงอันนี้เลย เดี๋ยวเราจะมารีเซ็ตกันผมรีเซ็ตมาอยู่ประมาณสองวันและไม่เจออีอันเนี้ยนะแต่ถามว่าจะประกอบไหมไม่ประกอบผมจะรีเซ็ตเอาอย่างนี้เนี่ย ถ้าได้เราก็จะอัพแต่แล้วก็มีตัวนี้ฝึกชีวิตวิญญาณมีอยู่ สามหมื่น ตอนนี้นะ ผมไม่ชอบในการที่แบบว่าประกอบอะสมมุติพอเราจะประกอบเนี่ยพอ เรารีหาวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบเนี่ยพอรีไปเรื่อยแล้วแม่งทะลึ่ง ออกไอ้ที่อุปกรณ์แดงที่เราต้องการอย่างเงี้ยแล้วแม่งเซ็ง วันนี้ต้องได้นะจะได้อัพถ้าไม่ได้นี่เรียบร้อยแล้วนะ ผมจะรีไปถึงสักห้าสิบให้เหลือห้าสิบถ้าเหลือห้าสิบแล้วอุปกรณ์แดงที่ผมต้องการจะยังไม่ออกหรือไม่ออกเลยอ่ะผมจะประกอบนะ <coughs> ไม่งั้นเราไม่ได้อัพกันแน่ โอ้ดูดิเนี่ยดูดิ ไม่ออกยากประกอบเลยดีกว่าเซ็งว่ะ เนี่ยเหลือหกสิบแล้วเนี่ยรีไปสี่สิบครั้งแล้วเนี่ยไม่ออกยากเกิน มึงมีอยู่ในสารระบบปะเนี่ย ตัวเพลงแล้วก็ตัว พัดแบบกลม เทพธิดา สิบห้าสอง <coughs> ไป ค่อยๆเดี๋ยวพลาด คุยไม่ใช่ ไม่ใช่ คุยหยกนี่ไม่ใช่ ออกหน่อยเถอะ มันสีฟ้านี่มันอะไรวะ ถ้ามีเสียงตัดหญ้าก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะตอนนี้เขากำลังตัดหญ้าที่บ้านอยู่ หญ้ามันรกหญ้ามันรกฝนตกหนักอ๋อพัดพัดสีฟ้า อันนี้โอเค เมื่อคืนฝนก็ตก แล้วมันจะออกไหมเนี่ย ไอพัดอันนั้นออกแต่ใช้ทองซื้อ นี่ไงใช่ไหมใช่ดิเฮ้ยเรารี อันนี้หนึ่งอันจำได้เฮ้ยเรารีพลาดไม่ได้ดูว่าทำไมมันไม่ไม่แจ้งเตือนอ่ะ อินซี ไหนอีกวะ คุย ไม่ใช่ ไม่ใช่ พัดนี่ ห้า อันนี้ใช้สิบอัน นี่ อันนี้ สอง ขาดอีกสาม แม่งไม่ออก เฮ้ย พัดออกเมื่อกี้แต่เป็นทอง สิบครั้งสุดท้ายแล้วนะ สิบครั้งสุดท้าย ดูความออกยากของมันดิ โอ้โหเนี่ยเห็นไหม ผมบอกแล้วพอ ซื้อชิ้นส่วนในการจะประกอบแม่งออกเป็นชิ้น ดูเนี่ย เหลือแปดครั้งสุดท้ายแล้วซื้อแม่งจะครบอยู่แล้ว ดูเป็นไง ผมบอกแล้วถึงผมไม่อยากประกอบไง แม่งเป็นอย่างนี้ทุกรอบ พอจะประกอบทีไร เซ็งดีไม่ประกอบไปแล้วแล้วแม่งออกอะ พวกนั้นได้มาแล้วไม่เป็นไร เผื่อเอาไว้ได้ใช้อีก แต่ถ้ามันขึ้นห้าดาวแล้วมัน ถามว่ามันได้ใช้ไหมมันก็ได้ใช้แต่มันต้องประกอบไง อ้าวลืมประกอบหัวขุนพล แม่งอย่างเซ็งว่าแล้วแม่งต้องเป็นแบบนี้ ทุกรอบอะ ไป คือเลเวลแปด นี่ อินทรีดำ กระบี่พินหยก ดารุมะ ลูกทองไป มีลูกทอง ดารุมะ อินทรีดำ กระบี่พินหยก แปดครั้งสุดท้าย ไม่ใช่แล้วแม่งออกสองครั้งติดเลยนะ หมดแล้วห้าครั้งสุดท้าย ขอสักอันหนึ่งเหอะอะไรก็ได้ เออกระบี่พินหยกหนึ่ง ครั้งสุดท้าย โอเคหมด เนี่ยแม่งว่าแล้วแม่งต้องเป็นแบบนี้ อย่างเซ็ง เหลืออินทรีดำ ดารุมะ แล้วก็ลูกทอง ต่อไปก็จะขึ้นเลเวลเก้าแล้วเพราะถ้าขึ้นเลเวลเก้าก็อันสุดท้ายแล้วตอนนี้เหลืออีกสองขั้น ถ้าอัพสองขั้นนี้ได้ก็อุจิยสุจะได้ขึ้นห้าดาวแล้ว ทุกรอบอะแม่ง เซ็งโมโหขายแม่มเลย ไหนวะ อุปกรณ์สีม่วงเนี่ยขาย ขาดทุนเราก็ขาย โมโห อุปกรณ์ส้มค้าไว้งั้นเนี่ย ขายโมโห ไปดีกว่าวันนี้ก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ